ครับพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้า ดังไฟกองบักใหญ่ ผิงไฟแก้อุ่นกันพี่น้องเด้อยามมื้อเช้านี่ ผิงไฟอุ่นๆ กัน หนาวเย็น หนาวเย็นเหมือนเดิมคือเก่า มื้อนี้เป็นมื้อวันพระพี่น้อง เป็นมื้อวันพระ ลงวัดลงวากันมื้อนี้ ใส่บาตรตักบาตรอยู่วัด เป็นวันพระพี่น้องเอ้ย ต้องผิงไฟแก้หนาวซะก่อน พี่น้องเอ้ย ตีกลองลงใส่บาตรวัดมื้อนี้พี่น้อง เป็นวันพระเนาะ ใกล้สิฮอดปีใหม่มาแล้วพี่น้องเอ้ย มันหนาว ไม้ยาวๆ ถืกอายขี้ ถืกความร้อน อบอุ่นขึ้นมา ร้อน ผิงไฟนี่มันก็มีความอบอุ่นดีนะพี่น้อง ต่อร่างกายเฮาเด้ อย่าไปปล่อยมันหนาวคักหลาย โอ้ย ตื่นมาก็ต้มน้ำร้อน กินน้ำร้อนน้ำอุ่น น้ำชากาแฟ ไปซะก่อน ก่อนสิไปกินข้าวพี่น้อง ครับ มื้อนี้ผมเองกับฟ้าขาว ดาวสุนทรครับ ลุกผิงไฟแต่เช้ามื้อนี้ครับ อบอุ่นร่างกายซะก่อนเนาะครับพี่น้อง ก่อนสิไปเวียกไปงาน พี่น้อง